เกี่ยวมันก,ก็จะเกี่ยวเองไม่ไหม,ไม,ไม,นมนไเนาะเอาหูไปได้ยองแกเอานี่ลงมแปดให้มันดูดซึมน้ำน้ำข่าเปียกสบายดีทุกคน,นวันนี้มาแวะซื้ขอข่าเปียกให้โตโต้อ่านฮาที่ว่าโตโต้กันมารีวิวอยู่แถวห้องแก่เนาะจะเปียกข่าเปียกเส้นใหญ่ เอาในเด้อเอาสองงตัว <n> น <Luis> <us phones> ี้ถ้วยอะไรนี่ถ้น้อยถ้ยใหญ่นะอ๋อนี่ตัวโตคืนมารีวิวตัวนั้นเนาะจะไดี๋ยวลอาถ้วยน้อยถ้วยใหญ่ที่ประของใจจริงตกเหนาะค้ากลางเข้ามา ใหม่ๆเลย,ยมีขนมจับกล้วยแล้วเอาเนื้อไห,หนด้วย,วยเอาหา่าเอาหา่อาอันแถวแล้วใส่ถุงสองถุงถุงนึงมาเพิ่มเพิ่มตีนจอกด้วธรรมดาหรอไม่ลวถุงธรรมดา ตัวน,นี้เป็นถุงธรรมดาบ่ะเนนละเท่าไหร่นะตัวนี้เม็นสิบเจ็ดพันสิเจ็ดพันโอ้โหเด็ดถุงใหญ่เลยตังนึงเม็นพิเศษเพิ่มติ่มจอกนี่เป็นถุงใหญ่บ่อ่ากลางไอ้แค่ถุงกลางตะวันเพิ่มเพิ่มจะติ่มจกของแต่ตัวพิเศษเนาะเพิเ่มติ่มจก เปิดเจ้าจังโมัดจังมงน่ะเปิดหกโมงเช้าหาโมงแรงเปิดหกมงเช้าหาหาโมงแรงเนาะสองถุงนี้เท่าไรนะ่อนมนมห้าอันนี้ปกติตัวนี้นิมเถ่อไขา่วนี้เป็นถ้วยสาวถ้วยสาพันดูห้าหน่มีราคาหร่เดเเผอน้อยเท่าไร สิบเจ็ดพันสาวสหาเนาะคันจะต้มใหม่ใหม่เป็นเท่าไรเดย์เดย์เดยค้านี้ข้าวตลอดเนาะอ่าน้านกัอยูห้องเก๋จะเดินบ้านห้องเก่ได้เนาะอ้าน้องเก่เดยอันนี้โต๋อคนมารีวิว สองสอง,องเทอแลลวมะแตเบิคลิปเ่าตัวโต,ตัวได้เดี๋ยวจะซื้อเส้ถุงเมืม่อไห้ตัวโตัวอยู่บ้านแล้วมืันนี้ตัวโตัวอยู่บ้าน,ปนเป็นเท่าไหร่47,000สองุงก็ดีหลายร้อยบาทแต่ขนมนำ้ำจีนจอกประกาจะไม่ไมเลยแบบว่าเกี่ยว,ว ก็จะเกี่ยวเองใหม่ๆเนาะเอาหนึ่งไปได้อยู่โอเคเดี๋ยวใจอ่านบ้านห้องห้องแกอันนี้ก็เอิ้นหอมเนาะบ่ได้บ่ได้เป็นมแล้วก็แบบเนเนองการบ้านแม่นบ่้องการบ้านมื้อเพิ่นได้เด้อเดี๋ยวกลับบ้านเอามาให้ตู่ไปดีไปดีทุกคนเนาะ โต๊ะธให้ดาหน้อยเพื่อนไปส่งมนุษย์ต้วนส่งลูกส่งลระซาละไอเวสี่กับเปียกให้ห้ามด่างเข็มแทะดวงมาโต๊ะกับมาต้มต่ออุ่นต่อเจ้หน่อยให้มันอ่อนๆ่ีจอกหมูนะนี่ห้ามด่างได้เลยอนตันเลือดเพิ่มเพิ่มตอนห้อนกับเปียกเส้นไงตัวคุ้ยจับคุ้ยจับด่วนบอกภาษาไทยเนาะห้ามด่างห้ามเวสกับเปียกอ่าเส้นไงใส่ พิเศษเพื่นมันจะแม่นครเบเพ็ดเพชรอะไเพ็ดกะหมดเดูเนาะโอนตรงนี้ก็อพอละพอมันร้อนๆเอ้ตัวเสถ่วยเลยร้อน้อยอวยพีน่น้องพี่น้องร้อน้ำบนเนม่มืดบอลอ่ามันเป็มุนๆแน,นา,านี่งเ่ยบเนาะ พอมันม right? ันม ah. nice. ุนเลยักระ้ตัดน้อยนี่เอคนเอปลาคนอะไบ่ะเีดใ่เพชรใส่บกเพชรบักเพชรกักหมูเป็นถงมาแต่หลน่อยแซบทำเพิ่มอันนั้นนี่นี่เพชรห้านพเพชรเกียวนี่เพชรเขียวกระเทียมกระเทียมเกี่ยวใช่ไหมโอโโเลยนี่สองชุดเพชรสองชุดกับจับกล้วย กล้ยเรียกว่กล้วยครับอือเรต้องปรุงเลยอันนี้มีแต่ใส่แต่มักเพ็ดด้แล้วปรุงอ่ามีแต่แล้วกับพริกไทยหนึ่งเนาะเบิ่งตอนเพินไห้ตอนนางกินอยู่ห้านต่อส,สวยนี่บอกโอ้คนเต็มห้านต้องกิจาดโอ้ล้นล้นล้นถ้วยจุนล้นถ้วย,วยไงมากนี่แหละแซบ่บ ทุกคนมามาแต่ต่างประเทศมาแต่ไทยมาแต่อย่างเนาะลองไปกินเบืองห้านี้เนาะชื่อห้างหนึ่งไหนน่อยป้าหนึ่งละลืมละพูดแต่หวะอันอ่าเขาเปียกอันนี้ย่งเกาะเขาเอิ้นเขาเปียกยอมห้องแกะนะเออเขาเปียกอันน่ะกะหมูห้องแกะเส้นห้องการบ้านเลยแมนติดกนทางไปท้ายสองรอบสามรอบแล้วแหละวันนี้ซื้อมากินบ้านเลยอาหารที่กินง่าย และก็ไวรวดเร็วคนในเมืองคนของล่างคนการนิยมกินเนาะแสบร้อมคือพร้อมอื้มหับจับปวัวนอ่โอ้หินน้อดเอาอันนี้ลงแปะให้มันดูดซึมน้ำน้ำเขาเปียกตรงเท่าไหรนะ่เงินเดี๋ยวนี้เพิ่มตันนลยจะหาทานันจาหาทานันเป็นเงิน ห้่บบาทอ่ะนี่ไรผมธรรมดาสิบเจ็ดสองห้าบาทห้บาทห้บาทจะวัดถ้วยโคตรใหญ่เริ่มจมดิแ่นโอ้ชุนล้นแล้วชุล้นแล้วล้นแล้วดูดซึมให้มันดูดซึมเข้าไปต้องเอาบวงตักเลยกินง่ายเนาะ มันเป็นเสเ้นเ,สเงนาเๆเส้นเาเๆล่ะต้องใช้ไม้ทูอ <g ười> าก,การจะเริ่มหนาวแล้วอุอนอุ่ออนๆุอุ่นมาใหม่ใหม่ห้านเจ้นนี่หลายแห้งอยู่แบบในนครหลวงเลยอายเจ้ากับเจ้น เปอร์เขาเปียกมีนี่โอ้มือก mm. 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 right. mm. right. mm. right. th ันอืมมือเลยอืมไปดิเืิดห่ามือเศร้าห่าเอออ่อฝุกมเศร้าฝุ่มเกิดมืเศร้าห่าห่ามือเลย ต้องเตือเต้าตุวจำแรงเนาะจำซีจำซีกินนบบ้ำได้ก็ได้เมื่อหนึ่งเมื่อแบบเคยไปถามเมื่อเมื่อแบบ 5, ห้หหหหหหาหกโม่เนาะโม่นี่งยิ่งนะคคอเห็นอยู่ต้นคลิปต่น้อยไทยไงบิ่งเนรอเนี่ยขายดีย้อมหัม่นานี้ แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองเนี่ยดูทัดหลวงเลยเนาะแต่ว่าบ้านหงแก่อ,อนหลายแห้งกนเลือดควอมเมื่อตัวโตวกับภาพปะกินอยู่อนสีไข้ายเนาะสีค้ายนี่จะเป็นแบบห้านที่วบาใกล้บ้านตัวโต,วตวก็เลยไปดุนะ ưm chết kìm cơm bia nó kì chát tay, tay bây toàn

ชว่วงนี้กับตัวตูว้แต่งห้านใหม่ผู้ใดยังบ,บ,บม่ทันได้มาทายพูดทายอย่างมาเด้องามคนเก่าหลายรูปแบบใหม่คือไผรยังบม่ทันเห็นกลับไปเบิงเ้งบนไหเพลดได้เพลดของกันส่วนอาหารคอยคลินเนาะ ใ่ไหมบัถถึกกับทุกอ้กองค์กรกอได้เนาะทุกจ่องทุกก็ได้เนะห็มวันเกิดก็มีนะไปจ่องเห็มวันเกิดก็ได้มากินข้าวมาเลี้ยงซุ่มแซวของร่าง,งของกรรับได้บดนนะ้อทุกคนเนาะคิดใจตัดใจ เข้ากันกับจับกล้วยหนาวๆชิมเชรได้จ,จุนห้อน <c oughs> อโอ้ชุดใจเมื่อหน้าตัวโตชิล้วมร้วมหลายๆห,ห้านที่โตเคยทาย มาอยู่ในคลิปเดียวให้ทุกคนเบิงว่มามีบอลไหนแดงบอลไหนแดเนาะ้งผมหลายแหงงไหมเป็นร้อยๆหานเนาะ<ฮ>แข่งนัอนอาหารเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งเนาะเดือน ตงท้ายปีเป็นเดือนที่ทรงท้ายปีเก่าต้อนหันปีใหม่อ่าเป็นเดือนที่ว่าทุกคนแบบตื่นรือร่นนะไปลินไปเที่ยวไปกินไปซุ้มไปซแซวก็เป็นเดือนที่ว่าทุกคนบ่ค่อยอยู่บ้านอยู่เงอน,นแล้วกัมือผักกระหลายเนาะเกี่ยมไปเที่ยวผักเางปีใหม่ลาวเออปีใหม่จากขนสำหรับตู้บริษัไใไทยเนาะอยู่หานที่เก่าเปิดหานที่เก่าโบได้ปิดเนาะ เป็นเดือนท่องเที่ยวเดือนนี้ก็เป็นเดือนเป็นเดือนเกิดของโต,โตวัวตตุ๊กพมของดา้นยหาก,กันแล้วเนาะเดือนเดียวกันแต่คนละวันที่ของตวัวตตแทไทยท่ายีททยท้ายี่เนาะกลางเดือนพวกแหละเป็นมือของที่ว่าต่างประเทศอันที่วา่าอยังไงวะชุ้มแจวกันอ G ตุ๊ตตุ๊กงน่า,นาจะฮู้บางคนที่ว่าติดตามมาจะดนะุลเนาะเราจะละปีกับตัวตตุ๊กวันเกิดด้ นี่็นาดจะเห็ดปีไก่นี่บริเดเพราะว่านี่โรคระบาดปีนี้เห็ดแน่นอนนะอืหาจิตบาทตอนเต็ม กินอยู่ห้านเพื่อนี่เติมกากหมูบ้านแต่ว่าไม่ได้ซื้อบ่มีกากหมูวะเซื้อวะบ่ม,ม,มีไหมมิตรมาเพชรบ่เห็นกากหมูมานี่หรือว่ากากหมูราคาขึ้นบ่หรือช่วงนี้อะไรกับขึ้นเนี้ยหมูวะ

จะน hmm. ่าบอกเพชรตัวนี้อืมดอก็ไปละจบกันคลิปหนี้นะครับขอบใจทุกคนขอรับชมรุ่นไรกรุ่นแซกรุ่นสามกลองตัวเป็นกันเด้อเดี๋ยวแพนกล้องให้เอฟซีเบองในอันสวมไหม่สวมไหม่ทางไส้และขัาเดี๋ยวไผ่ยังบสทันมามาถ่ายหุมตอนแรงงามหลายตอนเปิดไฟสุดยอดเลยถ้าบ่เป็นบ่ได้หมดไฟวะคือยังหู้วววยุบหมดแล้ววะไห้ดันน้อยแพนมึงนะ พัดจุดไมเลยเนาะพัดไม้ทาสีไม้มาเลิเมฝึกตอนนี่แจกดอกไฟใหม่เนาะมาถ่ายรูปงงามส่วนอาหารพลอยบรลินเนาะ ค่ะปาร์คลินยินดีต้อนรับ F G ทุกๆคนเด้อ